สวัสดียามเย็นค่ะ ลมอ่อนๆนะคะ
นกกางเขน
เบลล่า ดูวิว สิริดูนกนะคะ สิริทำอะไรคะ ดูนกกางเขนเหรอคะ อ่า
หานกกางเขน
ดูนกกางเขนอยู่ ส่วนเบลล่าดูนกด้วยไหม เบลล่าอยู่นู่น
โอ้นกกางเขน
อ๋อ
แม่คะหนูขอไปอยู่ข้างล่างได้ไหมคะ
นี่ป้า You sit there back there first. นี่ ตกใจป้า นะคะ ปลาทู แต้มบุญ
อะไรนะ
นี่จะรอมาทานอาหารใช่ไหมคุณแม่โจลี่ไหนดูซิ
อ่า
มาดูแทมมี่ซิลูกสาวชมวิวอยู่โน่นอ้าวป้าไปลงเลย
ออกจากกรง จะทำไง
The gate.
หนูจะออกจากกรงยังไง
แทมมี่หนีป้า
I
ชัดเจนมาก
get out out of the gate.
Okay, get out of the gate.
หนีป้าชัดเจนมาก เมื่อกี้ยังชมวิวอยู่เลยค่ะที่หน้าต่าง
What what do you mean?
ส่วนคนนี้คืออะไร
I just want
ยังไม่พร้อมออกมาเลยนะคะ อยู่แบบว่าสวยๆอยู่บนนี้
Where?
เป็นชั้นสามห้องส่วนตัว ทำหน้าตาเหมือน เฉย
What do you mean outside?
ตีมออกมากินไหม
อ๋อ better not
กินไหมคะ
because you also got yeah you got that that you also have COVID here.
สาวสวยแทมม
So can I stay downstairs and
ี่
Yeah,
sit?
yeah, yeah. In stay stay in the cage, okay? ไม่ขอบกรงเหรอ cage ไม่ใช่ต้องเรียกว่าอะไร fence ลูก
Ew, bed.
Not cage, fence.
ทุกตัวสบายดีค่ะ ชิวๆยามเย็นนะคะ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ค่ะ โอ้ย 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 เล่นโชว์ อ่ะ อยู่ที่ป้าจ้าเธอลุงเอามาที่ป้า อ่ะ ป้าต่อ จึ๊บ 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 อืม กำลังจะวางเลยลุงเล่นโชว์ดูสิ ปลาทูนะคะ ตัวตึงร่าเริง เป็นตัวแทนความร่าเริงของแมวกลุ่ม introvert ทั้งแก๊งนะคะ เมื่ออยู่รวมกัน ล้วนแต่ introvert ค่ะ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ค่ะ